เป็นไงบ้างคะพี่เวีย
ก็ดีครับดีดีดี
ว่าที่คุณพ่อค่ะ
ความตื่นเต้นความตื่นเต้นมันขนาดไหนเวีย
จริงๆมันก็ตื่นเต้นนะครับ คือมันก็เป็นสิ่งใหม่ที่แบบเราก็แบบไม่เคยแบบ ไม่เคยมาก่อนแต่ว่าเราก็ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวพอมันถึงเวลาจริงๆแล้วมันก็คงจะทำทำได้เรามีเพื่อน เรามีผู้ใหญ่เรามีคนที่เคยมีประสบการณ์แบบให้คำแนะนำตลอดอะไรเงี้ยแล้วเราก็ศึกษาเองอะไรเองอะไรเงี้ยเราก็อยากจะแบบ มีวิธีการ เลี้ยงลูกหรือเป็นครอบครัวที่เป็นในแบบฉบับของแบบคณารถ
ค่ะ
เออ
ในแบบของเราอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเออเราก็แบบ จะมีเวลาให้ให้กับครอบครัวเยอะมากที่สุดเท่าที่จะทำได้
คนก็จะเห็น
วิกกี้มีมีแพ้แพ้บ้างไหม
แพ้ท้อง
ไม่ค่อยครับไม่ค่อย
แล้วเวียก็ไม่มีแพ้แพ้แพ้แทน
ปัจจุบัน ไม่มีไม่มีไม่มีครับ
<laughs> ไม่มีแพ้แทนเลยเหรอเพราะส่วนใหญ่คนท้องแรกอ่ะจะแพ้แทนภรรยา
ไม่ไม่มี ไม่มีนะ ไม่มีแต่แต่กินเยอะมากเลย
เออ อันนี้คือการกินเยอะแบบ
คือ คือคือพยายามกินเยอะคือพยายามกินด้วยกันไง
ได้ครับพี่เว
เขาบอกว่าเวลาคนที่แบบท้องอะไรเงี้ยเขา บางทีเขาจะกินจุบกินจิบ
อ่า
แต่เขาจะกินน้อยอ่ะ
ค่ะ
แล้วน้ำหนักจะไม่ค่อยขึ้นอะไรเงี้ย
เรากินแทนต่อ
เราก็รู้สึกว่าแบบเราเราต้องกินให้ดูนะ
อ่า
ว่ามันต้องกินเยอะๆอะไรเงี้ย
เป็นตัวอย่างเพื่อเขาจะได้กิน
ได้ผลไหมคะ
น้ำหนักมาอยู่ที่ผมหมดเลย
<laughs>
นี่ผมขึ้นมาสองสามโลนะ
อ๋อ
น้ำหนักผมขึ้นมานะ
อย่างการดูแลอย่างเงี้ยแบบในห่วงเรื่องของการกินเราเห็นแบบตัวเองในอีก
ช่วงเนี้ย
part หนึ่งเป็นไงบ้างคะพี่เวีย
เออก็สนุกดีครับ
เออ
มันก็เป็นเป็นชีวิตในอีก part หนึ่ง ที่มันมีเสน่ห์เนาะจริงๆแล้ว คนสมัยก่อนเขาก็จะต้องมีครอบครัวอยู่แล้วอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเออจริงๆแล้ว การมีครอบครัวก็คือก็คือ ความรู้สึกส่วนตัวนะ มันดี
อ่า
อ่ามันดี
พี่เวีย
หลายคนเห็นภาพว่าพี่เวียดูมีความสุขดูแบบดูแลภรรยาดีอะไรอย่างเงี้ยพี่เวียค่ะ
ครับ ครับ ก็มันมันก็เป็นปกติอยู่แล้วเรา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 รู้สึกว่าเราก็คือ เราคือครอบครัวเราคือหัวหน้าครอบครัวอะไรเงี้ยเราก็อยากจะแบบ ทำ หน้าที่เราให้ดีที่สุด
แต่ดูแลดีขนาดนี้ไม่วายพี่เวียเห็นดราม่าใช่ไหมคะที่แบบ
พี่วิกกี้ไป
ไปเดินป่า
ที่คนเป็น
เดินป่า
พี่กี้เดิน
ห่วง
กับน้ำนะคะ
ป่าคนเป็น
เฮีย
ไม่ไม่ต้องห่วงครับเขาผมดูแลดีที่สุดไม่ต้องห่วงแข็งแรง
ห่วง
อย่างวิกกี้เขาเป็นสาย adventure มาก่อนหน้านี้
ใช่ครับคือจริงแล้วอะไรคือคนท้องไม่ใช่คนป่วยเนาะ
อ่า
แต่ว่าในในในช่วงเวลาที่แบบว่า มันเริ่มแบบว่าเยอะๆอะไรเงี้ยก็เราก็ต้องดูว่าอันนี้ไหวไม่ไหวอะไรเงี้ยแต่ถ้าเขาไหวปกติเราก็ไม่อยากห้ามเขามาก
อ่า อืม อ่า
พอห้ามมากมันก็เครียดไง
อ่า
ก็เราเราก็คอยดูว่าเอออันนี้ทำได้อันนี้ทำไม่ได้แค่ไหนเราไม่อยากแบบว่า ไม่อันนี้ห้ามเอออะไรเงี้ยมันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเยอะไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่า จริงๆเวียเห็นกระแสดราม่ามาที่เขาแบบเอ้ยจริงๆเขาเป็นห่วงนั่นแหละ
ไม่ไม่ค่อยเห็นนะครับไม่ค่อยเห็น
แต่เราก็ไม่ได้ไปซีต้องซีเรียสอะไรหรอก
ใช่ ใช่เขาคงเป็นห่วงแหละแต่แบบเราก็ขอบคุณที่เป็นห่วงแต่ว่าเราก็พยายาม
เออ
ดูแลเขาให้ดีที่สุดอยู่แล้ว
ในตัวของพี่เวีย
แต่พี่วิกกี้ก็จะแบบขอไปด้วยออกทริปอะไรเงี้ยเพื่อแบบเป็นการแบบ
เขาอยากไปเขารู้สึกว่า
เปิดหูเปิดตาอะไรอย่างงี้ไหมคะพี่
ใช่เขารู้สึกว่าเขา เขารู้สึกว่า
ได้จะขับกระเฉง
เออเขารู้สึกว่าแบบ
ให้ movement
ออกกำลังกาย
เหมือนพอเวลาเราเราเราท้องใช่ไหมฮะ
อ่า
มันรู้สึกหงุดหงิด
เออ
ที่แบบเราทำอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้อย่างเงี้ย เราก็จะพยายามแบบว่าไปทำในสิ่งที่เราอยากจะไป แต่ทำเท่าที่เราทำได้
อืม
อย่างเมื่อก่อนอาจจะแบบว่าต้องแบบ ไปเที่ยวต้องเดิน
อืม
ไม่ต้องเดินเดี๋ยวขับรถไปถึงเลย แล้วก็เปิดกระจกแล้วก็ถ่ายรูปกัน
เออ ค่ะ
ใกล้ๆไม่ไม่ต้องเดินเยอะคือ
อ่า
เที่ยวเหมือนเดิมแต่ว่าเปลี่ยนวิธีการ
อ่
สะดวก
เอาแบบว่า
า
ขึ้นนะ
เอาแบบว่าไม่โหดอะ
อ่
อ่า
สะดวกสบายมากขึ้นแต่ว่าถ้าไม่เที่ยวเลยก็ก็ไม่ได้เดี๋ยวเครียด
า ก็ไม่ได้อ่าเรียกว่าทุกอย่างมันอยู่ในสายตาเนาะพี่เวียมันอยู่ใน
ก็เห็นเวียก็ยังพาไปเที่ยว
ใช่ใช่
ความดูแลที่ดีอยู่แล้ว
พี่เวียพาไปเที่ยวบ้านสวนบ่อยเหมือนกันคะอยากไปใช้
ใช่
เวลากับธรรมชาติหรือยังไง
ใช่ อากาศมันบริสุทธิ์ด้วยต่างจังหวัดอะไรเงี้ยอืม
ก็ happy เนาะ
เห่อขนาดไหน
จะได้เจอ
เห่อขนาดไหนครับเพราะว่ามีเตรียมมีอะไรอย่างนี้ไหมครับ
เตรียมเตรียมของเตรียมของยังคุณ
ก็อ่ะ
เตรียมของเตรียมของยัง
เตรียมของ
เออแบบเตรียมอะไร
จริงๆก็ต้องขอบคุณนะครับมีแบบ
สปอนเซอร์เหรอ
สปอนเซอร์แบบมีผู้อุปการะคุณแบบว่า
ส่งมาเลยเหรอครับส่งมาแล้วเหรอ
ติดต่อ ส่งของแบบว่าสำหรับคุณแม่กับเด็กมาให้เยอะมากอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบเราก็ได้จะได้เตรียมตัวอะไรเงี้ยฮะ
แต่ดีได้ลูก
พี่เวียเฉลยเพศยัง
ผู้หญิงผู้ชายคะแต่ดี
อันนี้แหละครับอันนี้มัน
เห็นคุณแม่มาแซวๆอ่ะ
อันนี้มันต้องมีปาร์ตี้เฉลยนะฮะอ่า
เหรอ มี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 ใช่ไหมครับกับเพื่อน
มี <laughs> ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าแต่ว่าแบบมันก็ต้องแบบว่าอ่ามีแบบเฉลยกันนิดนึง
แล้วกำหนดที่แบบว่าจะได้เจอหน้าน้องประมาณเดือนนะคะ
ๆแทนอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้อะครับจริงๆหมอเขามีกำหนดไว้แล้วแต่ว่าตอนเนี้ยเราไม่รู้ว่าเขาจะแบบ เร็วช้าอะไรอย่างเงี้ยแต่
เร็ว
อ่า
เราก็พยายามแบบว่า คือจะพยายามให้แบบ ถ้าถ้าถ้าทำได้นะ อยากให้แบบอยู่ในปีนี้
อ่
ปีนี
แต่ถ้าไม่ได้ก็เลยไปเพราะเรารู้สึกว่าเราเป็นบัวไง
้
อ๋อ
ถ้าลูกเป็นเสือแล้วมันเข้าขากัน
คุณคุณเชื่อเรื่องอันนี้ด้วยไหมเรื่อง <laughs> รู้ไหม
ผู้ใหญ่พูดมา
อ่า
ผม
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นปลายปีนี้ตื่นเต้นไหมคะ
ก็แบบ ผมฟังหูไว้หู ก็ได้หมดครับจริงๆผมผมไม่ได้แบบว่ากะอะไรเอาเอาธรรมชาติที่เขาอยากจะมา
เออ ค่ะ
แล้วก็ แล้วก็ดูคุณแม่ด้วย
เตรียมตัวเรื่องแบบเข้าไปห้องคลอดไหมคะ
อันนี้ก็คือ อันอันนี้ก็คือแค่ธรรมชาติใช่ไหมหรือว่าตั้งมีแผนผ่า
อันนี้ก็ยังคุยกันอยู่
อ๋อ
ใช่ไหมเรายังไม่รู้ว่าสรุปแล้วมัน
มันยังไง
เผื่อเด็กกลับตัวมา
โอ้
จะธรรมชาติหรือจะผ่า
ธรรมชาติไม่ได้ก็อาจจะต้องผ่าก็ต้องดู ผมใหม่มากไม่รู้เรื่องเลยแต่ว่าเราก็ต้องดูแบบว่าณตอนนั้นน่ะว่าแบบเออเราต้องทำอะไรให้แบบปลอดภัยที่สุดอะไรเงี้ย
คุณพ่อหลายคนจะตื่นเต้นเรื่องการเข้าไปอยู่ในห้องคลอดพี่เวียแบบจินตนาการภาพตัวเองใน moment นั้นหรือยังคะ
โอ้ยยังครับยัง
จะเข้าไหมจะกล้าเข้าไหม
ยัง เอาเข้าอยู่แล้วไปอยู่แล้วอ่า
ไปดู
เราต้องไปเห็นไปเห็นเป็นคนที่สอง
แต่
จากคุณแม่ครับคุณพ่อ
พี่เวียค่ะแต่แต่ในใจพี่เวียไหมอยากได้ลูกสาวลูกชาย
จริงๆก็อยากให้มาครับก็ต้องดูว่ามันเป็นช่วงคริสต์มาส ซึ่งคุณแม่ก็ก็อยู่ที่นู่นเขาก็มีครอบครัวใช่ไหมฮะ แล้วก็ลองแบบว่าเออถ้าแบบว่ามาได้เขาคงอยากมาแหละ
ค่ะ
อาจจะมาก่อนหรือมาหลังอะไรเงี้ยคือไม่ต้องห่วงครับผู้ใหญ่นี่เห่อกว่าเราเยอะ
เออ
คือไม่ต้องบอกก็มา
เธอเธอกว่าเราด้วยใช่ไหมพี่เวีย
แต่เราก็เห่ออยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะเราเห่อเหมือนกัน
เราเราเรา เราก็เราก็เห่อะครับ
แต่ว่าเรื่องเพศ
อ่า
จากจากใจพี่เวียอยากได้ลูกชายลูกสาว
ได้หมดครับ